คลิปนี้เรามาดูวิธีการเติมเงินมือถือผ่านแอปธนาคารกรุงเทพบัวหลวง mBanking กันนะครับ ก็เพียงแค่เรานะครับมีแอปธนาคารกรุงเทพเนี่ยแหละครับ เราก็สามารถเติมเงินมือถือได้แบบฟรีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแอปแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปธนาคารกรุงเทพได้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดเติมเงินตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกดไปที่ธุรกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับ ธุรกรรม เมื่อเราเข้าหน้าธุรกรรมแล้วนะครับ ให้เรากดเติมเงินนะครับ ตรงนี้เลย โอเคครับ ก็จะมีให้เรานะครับเลือกเครือข่ายนะครับ หรือว่าผู้ให้บริการหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Move นะครับ dtac และก็จะเป็นนะครับ AIS One to Call นะครับ ในลักษณะนี้เลย TOT ก็มีนะครับ AirPay Shopee My นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกที่จะเติมเงินตามเครือข่ายของเพื่อนๆได้นะครับ ก็หลักๆแล้วก็จะมี True Move เนาะ True Move จะมีขั้นต่ำการเติมเงินอยู่ที่ 50 บาทนะครับ AIS จะมีขั้นต่ำการเติมเงินอยู่ที่ 20 บาทนะครับ และ dtac ที่คนเติมกันบ่อยนะครับ ก็จะมียอดขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ก็เราก็กดเลือกเครือข่ายที่เราต้องการเติมเลยครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ 10 หลักของเรานะครับ ใส่ในช่องนี้เข้าไปเลย และให้เรานะครับมาเลือกจำนวนเงินนะครับตรงนี้เป็นจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเนาะ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ และมันจะมีให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ 20 บาทเนาะไปจนถึง 800 บาทเลยในลักษณะนี้เลยครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกจำนวนเงินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดตกลง จากนั้นนะครับ ตรงนี้ตรงหมวดหมู่ให้เราเลือกเป็นอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เนาะในลักษณะนี้นะครับ โอเค และถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะบันทึกข้อความไว้ในสลิปนะครับ ก็มากรอกตรงนี้ได้เลย พิมพ์ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นเติมเงินมือถือ 20 บาทในลักษณะนี้เนาะ โอเค แล้วเรามาตรวจเช็คอีกทีนะครับว่าหมายเลขเราถูกต้องหรือไม่นะครับจำนวนเงินถูกต้องหรือไม่ และก็ข้อมูลข้างล่างนะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าข้อมูลโอเคแล้วให้เรากดต่อไปได้เลย จากนั้นนะครับมันจะมีให้เราตรวจสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าเราต้องการจะเติมเงินหมายเลขโทรศัพท์นี้ เครือข่ายนี้หรือไม่นะครับ และจำนวนเงินถูกต้องหรือไม่นะครับ ในลักษณะนี้เลย ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมา และกดไปที่ยืนยันตรงนี้เลยครับ โอเคครับทำรายการสำเร็จนะครับ ในลักษณะนี้เลย เราก็จะได้สลิปมาเนาะว่าเราเติมเงินมือถือนะครับ ผ่านแอปธนาคารกรุงเทพบัวหลวง mBanking นะครับ แล้วก็จะมีที่เราโน้ตไว้เมื่อกี้เนาะว่าเป็นข้อความเติมเงินมือถือ 20 บาทในลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาเช็คจำนวนเงินกันครับว่าเข้าหรือยังนะครับกดไปที่การโทร ดอกจัน 101 นะครับ กดสี่เหลี่ยมและกดโทรออกไปที่เบอร์ที่เราเติมเลยครับ โอเคนี่นะครับเงินเข้าแล้วนะครับ ปกติผมมี0บาทเนาะเติมไป 20 บาทนะครับ เงินก็จะขึ้น 20 บาทในลักษณะนี้เลย และมันจะมีข้อความส่งมาบอกเราด้วยนะครับว่า เราเติมเงิน 20 บาทสำเร็จในลักษณะนี้เลย ยอดคงเหลือในซิมมี 20 บาทนะครับ และใช้งานได้ถึงวันที่ 9 เดือนกันยายนนะครับ 2021 นะครับ โอเค ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้เนาะสำหรับการกดเติมเงินมือถือนะครับ ผ่านแอปธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็เราเติมเท่าไหร่นะครับ ก็จ่ายเท่านั้นเลยครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลย เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับ ไม่ได้ยากเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ